ความแตกต่างระหว่างสิทธิ์เจ้าของร้านแล้วก็สิทธิพนักงานจะต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูกันเลย เริ่มแรกเราก็ล็อกอินรหัสพนักงานเข้ามาก่อนครับ มันก็จะขึ้นว่าพนักงาน ตรงนี้นะครับก็คือเป็นชื่อของพนักงานแล้วก็เป็นสิทธิ์ของพนักงาน สิ่งที่พนักงานทำได้ก็คือขายสินค้าได้ปกติเลยครับ สามารถรับเข้าสินค้าได้ด้วย แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับยกตัวอย่างเราแบบ search ข้อมูลหาข้อมูลในระบบแบบนี้ สามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ แต่กดแก้ไขจำนวนไม่ได้ แล้วก็ราคาปลีกไม่ได้ ราคาส่งก็แก้ไขไม่ได้ ต้นทุนก็มองไม่เห็นครับผม หรือว่าจะไปที่หน้าจัดการสินค้ากดโหลดข้อมูลออกมา ก็จะเห็นแค่จำนวนราคาปลีกแล้วก็ต้นทุนนั่นเองครับ พนักงานก็สามารถมาพิมพ์บาร์โค้ดได้ แล้วก็ยังเห็นรายงาน แล้วก็ยังเห็นหน้ารายงานต่างๆ แล้วก็ประวัติบิลต่างๆ ได้ เหมือนกับเจ้าของร้านเลยครับ และที่หน้าจัดการเงินสดนะครับ พนักงานก็จะเป็นสิทธิ์ใช้ระบบกะนั่นเองครับ ซึ่งพนักงานก็จะต้องมากดเปิดกะที่หน้านี้นั่นเองครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่มีในลิ้นชักเริ่มต้นเองครับ แล้วก็กดเปิดกะไปแบบนี้ พนักงานก็ขายไป พนักงานก็ขายไปแบบนี้ครับ แล้วเราลองขายไปดูแบบนี้ เป็นเงินสดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่หน้างานสด เงินก็ขึ้นมาตรงนี้แล้ว เงินในลิ้นชักก็ควรจะมี หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นเองครับ ซึ่งพนักงานคนนี้ทำงานเสร็จแล้วเราก็กดปิดกะได้เลยครับ ว่าจะให้เงินในชักเหลือเท่าไหร่เราก็เหลือไว้ หนึ่งหมื่น เหมือนเดิม แล้วก็เอาเงิน สองร้อยหกสิบ บาทไปเก็บนั่นเองครับ แล้วเราก็กดปิดกะไป เรียบร้อยแบบนี้ประวัติไปกะก็จะอยู่ที่นี่เองครับว่าพนักงานคนนี้ทำงานเวลานี้เวลานี้ขายได้เท่านี้นั่นเองครับ พนักงานคนต่อไปมาก็กดเปิดกะของวันนี้ได้เลยนั่นเองครับ และอย่างอื่นก็สามารถกดเข้าไปได้เหมือน แล้วก็หน้าอื่นก็สามารถกดเข้ามาได้เหมือนเจ้าของร้านเลยนะครับ ซึ่งซึ่งก็แล้วแต่ร้านนะครับว่าจะจำกัดสิทธิพนักงานให้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าพนักงานจะไม่สามารถมาแก้ไขจำนวนได้ แล้วก็ราคาปลีกราคาส่งได้นะครับ แค่เห็นข้อมูลเฉยๆ ซึ่งก็จะไม่เห็นราคาต้นทุนด้วย แต่ถ้าร้านไหนอยากให้พนักงานมาถึงแค่ก็คือมาถึงหน้าขายสินค้าก็มีคุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียว คุณมาถึงคุณเปิดกะ แล้วคุณก็มีหน้าที่ขายอย่างเดียวไปเลย ก็สามารถทำให้ได้เลยครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ไลน์ แอท DowDenPOS ครับผม